สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา จะมาแนะนำ chaina นะคะ ซึ่งมีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะคะ ใน chaina ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้มียี่ห้อ VTech ทำออกมานะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นยี่ห้อ VTech นะคะ เห็นไหมคะ รุ่น King Dragon นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำออกมา 16 นิ้วกับ 18 นิ้ว 16 นิ้วอยู่ที่ราคา 890 บาท และก็ตัว 18 นิ้วอยู่ราคา 990 ค่ะ เดี๋ยว เนื้อก็ ค่อนข้างที่จะ โอเคค่ะ ตามคุ้มราคานะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึง 1,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้คือ VTech นะคะ ตัวนี้ 18 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งสองใบ ตัว 16 นิ้ว อยู่ที่ราคา 890 นะคะ เดี๋ยวลอง 18 นิ้วกันก่อนนะคะ เดี๋ยว 16 นิ้วนะคะ ตัวนี้ 18 นิ้วนะคะ